เอาเลยครับผมกับสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่าเนาะกับเกม New Mini Battle นี่ครับ นี่เราก็มาอยู่กับพี่ป่าตั้มเซิร์ฟสี่สิบหกนะครับ <laughs> ขอมาแบกชั้นหน่อยนะครับก็ตั้งแต่ชั้นเจ็ดถึงน่าจะถึงสิบห้านะนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่กิตนะครับเซิร์ฟยี่สิบเก้าลิเวอร์พูลก็แบกถึงที่สิบห้านะครับผมเองแหละครับที่ไปไม่ไหวเนาะ นอกนั้นก็ ค่อยว่ากันนะครับ นี่นะครับตัวพี่ป่าตั้มหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเขาอยู่นะครับเซิร์ฟสี่สิบหกนะครับผมตอนนี้เขาสร้างกิลด์ใหม่เนาะก็สามารถไปอยู่ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือดีนะครับ เรียบร้อยนะครับชั้นที่เจ็ดนะครับยังไม่ทันได้มองเลยนะฮะต้องขออภัยด้วยเออ ชั้นที่เจ็ดเนี่ยนะครับมันจะมีอีโมจิอยู่นะซึ่งน่าจะแช่แข็งนะครับถ้ามีแบบอีโมจิไฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันจะยากตอนด่านที่แปดที่เก้านู่นแหละนะครับด่านที่เจ็ดยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นี่ผมค่อยกดดูให้ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรขึ้นมาเนาะก็ค่อนข้างที่จะจำไม่ได้นะครับแต่ก็ลงบ่อยนะ แต่ไม่รู้ทำไมจำไม่ได้นะครับ <laughs> ชั้นนี้ก็มีเวลารีนะครับของ กี่วันนะมันจะรีอะนะครับประมาณพร้อมกับเมืองท้องฟ้านะครับ พี่ป่าตั้มนี่ อาวุธเขานรกแล้วก็ไอออนนี่ครบหมดแล้วนะ ตอนนั้นเอาไปรีวิวเรื่องการใช้สกรีนปืนนี่ครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ ในด่านที่แปด อันนี้น่าจะมีการยิงมุมกลับหลังเก้าสิบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกยิงมุมกลับหลังเก้าสิบกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมได้ลงสอนไปแล้วนี่ฮะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้เนาะปึ๊บนะครับอ่าลิงก์ ก็แนะนำให้มีเพื่อนพี่ๆน้องๆเนี่ยแหละนะครับพี่ป่าตั้มใครที่พลังเกินสองล้านขึ้นอ่ะนะเขาจะได้แบกได้นะครับ เพราะผมเนี่ยก็ต้องให้คนอื่นแบกเหมือนกันนะครับถ้าผมจะแบกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยก็ น่าจะถึงด่านที่หกด่านที่เจ็ดนี่แหละนะครับสำหรับเลเวลน้อยเนาะ ถ้าเกิดว่าผมแบก แบกทุกๆคนนะฮะ น่าจะประมาณนั้นแต่ตอนนี้ผมก็มาเล่นตัวอยู่ที่เซิร์ฟยี่สิบเก้านะครับก็มีเพื่อนหมดเลยนะครับเซิร์ฟมันก็รวมหมดเนาะเจอกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องการเจอกันนะ นี่นะครับ ยังไงเวลาเราไปทำ quest หรือเราไปลงด่านเนี่ยมันก็ต้องเจอกันอยู่แล้วนี่ครับก็ฝากกับพี่ป่าตามไว้ด้วยแล้วกันเนาะเซิร์ฟสี่สิบหกใครที่อยากจะใครที่อยู่เซิร์ฟนั้นนะฮะ นี่นะครับผม เราก็รู้จักกันหมดนะครับผมแล้วก็ ไม่เคยทิ้งใครนะครับ ที่เล่นมาก็จะมีเซิร์ฟหนึ่งนะครับเซิร์ฟยี่สิบเก้าเซิร์ฟสามสิบเจ็ดนะครับเซิร์ฟ เซิร์ฟอื่นๆนี่โอ้ก็นะฮะ ก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ากิวผมจะโหดอยู่กิวเดียวนะฮะกิวคนอื่นเขาก็โหดนะอย่างเช่นฝรั่งเขานี่ก็โอ้โหสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยสู้ๆนะ เออ อย่างว่านะครับตั้งแต่ด่านที่แปด ตั้งแต่ด่านที่แปดมาเนี่ยควรจะต้องมีแช่แล้วนะเออนะครับด่านที่เจ็ดเนี่ยครับ ต้องแช่แล้วนะ ต้องขออภัยด้วยที่มันอาจจะไม่ได้เห็นนะครับว่าการเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะฮะแต่ว่า อีโมจิมันจะขึ้นแน่นอนนะครับบางทีมันอีโมจิก็จะเหมือนกับการลงด่านนะครับของเมืองหายไปนะฮะ ตีตัวเองบ้างนะครับแช่แข็งนะครับมันจะมีไฟขึ้นบนหัวยิงกลับหลังอย่างเงี้ยในด่านเมืองท้องฟ้าซากศพทะเลทรายก็จะมีให้ยิงกลับหลังก็คือหันหลังนะครับแล้วก็ยิงแล้วมันก็จะกลายเป็นข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีอีโมจิขึ้นเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็ลงคลิปเล่นทุกวันนะครับแล้วก็สอนไปบ้างนะครับอธิบายกิจกรรมบ้างเนาะช่วงนี้กิจกรรมหมุนสล็อตก็มานะส่วนใหญ่เขาก็หมุนเอา แก้วปีศาจนะครับเออไม่ใช่ วิญญาณแมทเทเลียนะครับเพิ่มพลังได้ดีมากแล้วนะครับในตอนนี้เนาะวิญญาณแมทเทเลียนะครับ แล้วก็อย่าลืมเล่นบันไดฟ้ากันด้วยนะครับได้รับเพชรทุกวันวันละร้อยเจ็ดสิบเนาะ โอ้นี่คือตีตายทุกด่านเลยเลยวะเนี่ยพี่ เดี๋ยวเริ่มไปตั้งแต่ด่านสิบเอ็ดนี่น่าจะยากขึ้นนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าด่านที่สิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยห้ามตายแล้วนะครับ ตัวเราเองนะครับห้ามตายนะถ้าเราตายเนี่ยเพื่อนร่วมทีมก็จะตายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแช่ตัวเองนะฮะแล้วแล้วก็พลังเนี่ยต้องถึงนะ ถ้าพลังไม่ถึงนี่ก็ไปไม่ได้นี่ครับ ไม่ใช่ว่าคนเลเวลเยอะเนี่ยจะแบกเราได้ตลอดนะครับแต่ว่าต้องไอ้นี่ด้วยอ่ะเราต้องมีพลังที่พอที่จะยืนได้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็ยืนได้ถึงแค่สิบชั้นสิบห้านะฮะ เพราะว่าเข้าไปที่ชั้นสิบหกแล้ว ตายเลยนะ ไม่ทันได้แช่แข็งนะฮะปกติก็จะได้แช่นะฮะ เนี่ยอย่างฮะ อันนี้ถ้าพี่ พี่ตั้มเขายิงไม่ตายนะฮะก็อาจจะได้แช่นะ เพราะว่าเริ่มจากด่านที่สิบเอ็ดขึ้นมานี่ก็เริ่มค่อนข้างที่จะยากนะฮะโอ้ยังตายอยู่นะครับ เหมือนง่ายๆเลยนะฮะ <laughs> เออเดี๋ยวนี้นะครับไม่ต้องมีความรู้อะไรก็ได้นะขอแค่คนมาแบกนะครับผม แต่ว่า ด่านไกลๆหรือว่าด่านที่มีอีโมจิเนี่ยมันก็ต้องควรควรจะต้องจำเหมือนกันนะฮะอิสริยาภรณ์ในนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าได้มาก็เอาไปเสริมพลังนะฮะ ได้เหรียญสัตว์ขี่ด้วยนะครับ อย่าลืมลงกันทุกวันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ลงทุกวันสิมันเปิดก็ลงถึงไหนก็ลงถึงนั่นนะฮะแนะนำก็เนี่ยลองหาคนที่เป็นพลังเยอะๆอยู่นะฮะเวลาที่เขาว่างเนี่ยก็ขอเขาได้นะครับผมนะผมก็ ผมก็ไม่ได้นัดไม่ได้อะไรนะฮะขอก็คือขอนะฮะเขาก็มากันนะครับผมหลายๆคนหลายๆกิลนะฮะ แต่ถ้าเลเวลน้อยเกินไปนี่อาจจะมาไม่ถึงนะผมว่า ตายได้นะฮะแต่เมืองท้องฟ้านี่น่าจะแบกได้นะครับผมก็แบกได้นะครับ ก็มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเพจ New Mini Battle ก็มีนะครับผมโพสต์ประจำนะครับแล้วก็ YouTube ลงทุกวันเนาะ ความจริงมันมีกลุ่มแชทเฟซด้วยนะฮะใครอยากเข้าก็นั่นแหละนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็นี่คือพลังพี่เขาตอนนั้นนี่ประมาณสองล้านห้านะครับตอนนี้ขึ้นสองล้านเก้าจะสามล้านแล้วนะ ก็ค่อนข้างที่ไวเลยนะครับไม่เจอกันแค่ อาทิตย์กว่าเองอ่ะขึ้นมา สี่แสนกว่านะครับ เกือบจะสามล้านอยู่แล้ว เนี่ยครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนี่มีเพื่อนในตัวนี้ด้วยนะฮะ ก็หลายคนนะ ที่ผมรู้จักนะครับ เยอะแยะ สิบสามแล้วครับ ผมไม่ได้แช่แข็งเลยนะแต่พี่เขาตีแรง ตีแรงค่อนข้างค่อนข้างแรงเลยนะ อาวุธนรกนะฮะติดขี้บ่อยนะครับผมนะ สวยดีอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีนะฮะถ้าหากว่าเราเนี่ยมีเกาะกำลังภายใน น่าจะ น่าจะไปเกินชั้นสิบห้านะอ๋อพี่เขาบอกว่าถ้าเรามีระบบเราอ่าระบบพลังภายในนะครับเลเวลหกสิบหกนะก็อาจจะไปถึงอ่าอาจจะเลยชั้นสิบห้าไปได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ตายเนาะ ใช่ใช่ครับ ก็กำลังคิดอยู่เลยพี่ ระบบพลังภายในนี่ก็ต้องใช้เวลาในการอัพหน่อยนะฮะเพราะว่าต้องอัพ skill ทั้งหมดนะครับของมันเนาะมีกี่ skill อะแปดป่ะนะครับ ถึงจะมี quest ให้ไปทำอีกนะครับไปลงด่านเพื่อที่จะอัพชั้นนะครับระบบเกาะข้างในอีกนะฮะ ซึ่งคนที่รีบเนี่ยเขาก็จะเติมนะ คนที่ไม่รีบก็โอ้ ก็หาของยากอะนะครับมันจะต้อง ใช้โอเยอะอะนะครับหินม่วงกับปะการังนะในการอัพอันนี้ถึงชั้นสิบสี่แล้วนะ ถ้าเราเล่นไม่เป็นเนี่ยก็ถามเขาได้นะครับแต่ว่า ถ้าเขาแบกอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเกินหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกินก็เกินถ้าไม่เกินก็ หยุดไว้แต่เพียงเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไอ้ก่อนที่เราจะเข้าหน้าเกมมาเนี่ยมันจะมีตรงหน้าล็อบบี้นะครับมันจะบอกว่าด่านเนี้ยควรจะเล่นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแช่เลยนะฮะ แช่หรือยิงดีวะ อืมเห็นไหมเห็นไหมผมก็คิดถูกนะครับว่าผมต้องแช่นะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าผมยิงมันไม่ตายเนี่ยนะครับมันก็จะปาดผมนะฮะเห็นไหมตรงนี้ ก็ต้องยิงกลับหลังยิงนะครับเห็นไหมอีโมจิขึ้นนะฮะส่วน พี่ เดี๋ยวนะ ส่วนพี่ตั้มเนี่ยจะต้องยิงบอส เอาโหเอ้ยจบแล้วยกสูง จบเลย แต่ว่าพี่เขาปิดได้นะครับไม่จำเป็นต้องยิงตามอีโมจิเนาะถ้าหากว่าเราตีบอสตายก็ตายไปเลยแล้วก็ชนะไปเลยนะครับ โอ้โหผมยกยกสูงอ่ะโอ้ ปกติอยู่ปกติอยู่ไกลกว่านี้นะครับอยู่ตรงพี่ตั้มอยู่แหละผมชอบยกสามสิบขึ้นไงแล้วยิงเจ็ดสิบมันจะเป๊ะพอดีนะครับ เราไปอยู่ตรงกลางไงโอ้โห <laughs> โอ้โหกล่องอาวุธสุดยอดเห็นไหมครับได้สิบห้าอันเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเติมซื้ออาวุธนะ เพราะว่าเล่นด่านก็แจกเดี๋ยวมีกิจกรรมมันก็แจกอีกนะครับ เศษอาวุธนะครับผม มันจะชอบมาในกิจกรรมเติมครั้งเดียวอ่ะ ต้องเล่นนานๆนะครับเกมนี้ก็มีให้อัพหลายอย่างนะครับนะหลายระบบนะครับบางคนเขาเล่นกันโอ้เป็นปีสองปีนะครับกว่าจะพลังจะสามล้านอะไรเงี้ยแต่ถ้า เล่นกันเป็นปีปีปีหนึ่งนี่ก็อาจจะพลังล้านได้นะฮะแต่ถ้าคนเติมบ่อยๆนี่ก็ค่อนข้างดีนะฮะ พี่เขาบอกให้เอาบินมาด้วยนะครับ มันจะเล่นยังไงวะพี่ตั้ม ด่านสิบห้านี่ผมผ่านแล้วนี่พี่แต่ว่าผมไม่ได้บินนะตอนนั้น แต่ว่าเขาน่าจะยิงตายนะฮะ โอ้โห เชี่ยนี่มันคู่ประมือของนักรบมังกรนี่ว่า เจ้าวัวหน้าคน โอ้โดนไปสองดอกดิน้องฮะ แช่ดีไหม แช่ดีป่ะพี่แช่ครับอ่าโอเคนะฮะ นี่เดี๋ยวผมเข้าด่านที่สิบหกผมน่าจะตายนะเนี่ย พาวได้เลยเหรอ ลองดูสักหกห้าเกินไหมเนี่ย โอ้โห ยิงเข้า สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ อันนี้ผมพลังล้านกว่านะ มาถึงชั้นที่สิบห้านี่ยิงเข้า สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> มาไกลได้ขนาดนี้ถือว่าบุญแล้วนะครับ แต่ว่าเราพลังมันไปไม่ถึงอะนะ ถ้ามีโอกาสได้เล่นตัวละครอื่นก็จะรีวิวให้นะครับว่าด่านอื่นเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเขาก็ไปถึงกันด่าน ยี่สิบ สามสิบ กันแล้วนะ เออเอาละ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 ขอลองขอลองขอลองด่านที่สิบหกนี้เผื่อผ่านเผื่อผ่านเผื่อจะผ่านนะครับ ต้องบอกว่าเผื่อจะผ่านนะฮะ ถ้าผ่านนี่แบบ ปังมาก ถ้าผ่านอ่ะ อืม ต้องไปอัพพลังเพิ่ม พลังไม่ขยับเลย ทดลองนะครับ ทดลอง ลองดูว่าจะไหวหรือเปล่าน่านไงกูว่าแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมนะ ก็ขอบคุณกับพี่ป๋าตั้มเซิร์ฟ สี่สิบหก ด้วยนะครับ ใครที่เจอเขาก็อย่าลืมนะครับ ทักทายเขาได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมมาลงชั้นกันเนาะ แล้วก็มีอะไรสอบถามก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม